ไม่เจอเหมือนเก่าเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าเธอฉัน หายไป เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง อาจจะเสียใจ ไม่มีสิ่งใดเลยทนย้อน
อาจเคย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเลือกเธอ ในหัวใจ อาจเคย ได้เจอคนมากมายแต่สุดท้ายก็เป็นเธอ ที่คู่ กัน รัก ไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ รักเชื่อมใจไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใครคือผู้อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจ มันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ ของฉันไม่เคยหวั่นไหว อย่างไรก็ยังมั่นใจว่าใช่เธอ ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรักเธอ หนึ่งคน ที่ยืนเคียงข้างกันช่วงเวลาที่เป็นสุข หรือทุกข์ใจ หนึ่งคน ที่ยังคงเข้าใจ ก็คงไม่ใช่ใคร อื่น เรารู้กัน รัก ไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ รักเชื่อมใจไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใครคือผู้อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจ มันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ ของฉันไม่เคยหวั่นไหว อย่างไรก็ยังมั่นใจว่าใช่เธอ तुम और हम अब साथ रहेंगे, इसका था मुझे इंतज़ार। तुम और हम अब साथ रहेंगे, इसका था मुझे इंतज़ार। ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรักเธอ
จะรอเริ่มแรกต้องแนะนำตัวก่อนต้องแนะนำตัวหนูก่อน ขอให้ป .หก ปีนี้นะคะ จบไปนะคะ ปังปังจึ้งจึ้งนะคะ เกรดปังนะคะ รักปังนะคะ เพื่อนปังนะคะ ทุกอย่างปังจึ้งนะคะ
ก่อนเคย
แล้วอย่าลืมกลับมาเที่ยวหาคุณครูโรงเรียนบ้านศรีโกงามด้วยนะคะขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
สัญญา ว่าจะมีมีแค่เราตลอดไม่เค ยนึกเลย โลกแห่งความจริงช่างร้ายกาจก่อนเคยเข้าใจ
สวัสดีค่ะนะคะ คุณครูนะคะก็ขอให้นะคะนักเรียนทุกคนนะคะอ่า
สุขในใจมันไม่มีวันจากไม่เคย
ประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตไม่ว่าหนูจะเรียนต่อที่ไหนนะคะครูก็
คิด
ให้หนูประสบความสำเร็จตามที่หนู
โลกแห่งความจริง
มุ่งมั่นตั้งใจ
นั้นช่างประหลาด
นะคะ อ่าตามความพยายามของตัวเองนะคะครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ
เธอจะเสียใจหรือเปล่าเธอเรา ไม่เจอเหมือนเก่าเธอมอง
โชคดีค่ะ
มา แล้วมันว่างเปล่าถ้าฉัน หายไป
ขอให้ นักเรียนชั้นป หก โชคดีนะคะ
เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความ
ขอให้นักเรียนชั้นป .หก ทุกๆคนโชคดีนะคะ Congrats ค่ะ
และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส
ขอให้ นักเรียนชั้นป .หก โชคดีนะจ๊ะ Congrats ค่ะ บ๊ายบาย
เพียงลำพัง
นักเรียนป .หก จบออกไป เป็นเด็กที่ดี มีอนาคตดีๆ ขอให้มีความสุขครับ
อาจจะเสียใจ ไม่มีสิ่งใดเลยทนย้อนอากาศหากกลัว
สวัสดีค่ะนักเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่หกทุกคน ปีการศึกษานี้ก็ถือว่าเป็นปีการศึกษาสุดท้ายของนักเรียนที่จะได้ชื่อว่าเป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านศรีกองงามนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่เรียนที่นี่ตั้งแต่ในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เก้าปีในรั้วฟ้าขาว ซึ่งได้บ่มเพาะนักเรียนในเรื่องของความรู้ความสามารถในระดับขั้นพื้นฐาน และก็ยังได้บ่มเพาะนักเรียนในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรม จริยธรรม ผอ.มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนที่จบจากโรงเรียนบ้านศรีกองงามทุกคนจะเป็นคนดี เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม มีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาตนเองต่อไปเพื่อการประกอบอาชีพในวันข้างหน้า ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบผลสำเร็จตามที่นักเรียนและครอบครัวคาดหวัง และอย่าลืมนะคะว่า ผอ.คณะครู นักเรียนที่เป็นนักเรียนปัจจุบันที่เป็นรุ่นน้องของนักเรียน รวมทั้งโรงเรียน เรารอคอยความสำเร็จของนักเรียนนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังรอคอยที่จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยกลับมาเยี่ยมโรงเรียนในฐานะศิษย์เก่านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตั ไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพ บกัน